เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายไกรศรีขอสงวนนามสกุลค่ะ อายุ สี่สิบเจ็ด ปี หัวหน้าที่ทำการไปรษณีย์แม่ปิง ตำบลช้างม้อย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เข้าแจ้งความต่อพันตำรวจโทเกิกชัยกิติ พนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการสภ.เมืองเชียงใหม่ว่า เมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ ได้มีชาวต่างชาติชายและหญิงจำนวน สอง คน ขับขี่รถจักรยานยนต์ ฮอนด้าคลิกสีแดง ไม่ทราบหมายเลขทะเบียน ขโมยหมวกกันน็อกบริษัทไปรษณีย์ไทย เป็นทรัพย์สินราชการบริษัทไปรษณีย์ไทยนะคะ ซึ่งแขวนอยู่หน้ารถจักรยานยนต์ของบริษัทไปรษณีย์ไทย และได้ขับขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปค่ะ จึงมาแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนพร้อมคลิปวงจรปิดไว้เป็นหลักฐาน โดยเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางจราจรเชียงใหม่ได้ใช้มาตรการผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์และผู้ซ้อนท้ายไม่สวมหมวกนิรภัยจะถูกปรับรายละ สองพัน บาทเป็นวันแรก ซึ่งคาดว่าชาวต่างชาติสองรายคนดังกล่าวขับขี่รถจักรยานยนต์แล้วเห็นด่านตรวจกลัวถูกจับจึงขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในบ้านพักของเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ที่อยู่ใกล้กันนั้น เมื่อเห็นหมวกนิรภัยของเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์จึงคว้าไปสองใบแล้วขี่รถหลบหนีไปค่ะ